เช่นในกองถ่ายละครเรื่องบ่วงอธิษฐาน เป็นฉากเข้าหอที่พระนางอย่างหมากปริญและแพทริเซียกู๊ดง้องอนและสวีทกัน2ต่อ2แต่ในชีวิตจริงทั้งคู่เพิ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งหลังพักกองไปกว่า1 เดือน แถมยังต้องต่อบทรักกันด้วยคำโบราณ งานนี้หมากปริญก็เลยออกอาการเคอะเขินแบบนี้แหละครับ
ความจำเจ้า เลอะเลือน แต่พี่ต้องเก้า อย่าเขินกันลูก ครับ
อย่ารู้เลย
โอ้ ก็จริงๆเนี่ยฉากวันนี้ทั้งหมดนะครับค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าเป็นวันจูบได้ครับผมก็คือเยอะมากๆหอมแก้มอะไรอย่างนี้เพราะว่า เนี่ยถ่ายในห้องนอนมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับผมนะฮะก็เขินๆกันไป หลังจากที่ไม่ได้พบกันประมาณ1 เดือนครับผมกลับมาเจอกันอีกทีจูบกันเลย ครับผม
เฮ้ยจริงๆหนูไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเอ้ยขนลุกอยู่
ใช่ไม่ขนลุกเพราะว่ามันหนาวแอร์มันเย็นมากในสตู
เอาหนาวหนาวหนาว